أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وقال المصنف رحمه الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم. อันนี้เข้าสู่ เนื้อหา ของตัวมตัน นะมาเริ่มอ่านกันตรงบิสมิลลาห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ไออุอัลลิฟุฮาซัลกิตาบะ นะก็บาฮัสคล้ายๆอันเดิมนะ แต่ตัวนี้มันเป็นกะลาม บิสมิลลาห์ของ เอ่อ ของเหมือนกับวาดิอุดดีบาญะห์เขาเรียก ก็คือผู้ที่ทำ ทำเขียนอารัมภบทตัวเนี้ย ไอ้กอล่าเนี่ยกอละชัยคุลอิมามูเนี่ย อาจจะเป็นลูกศิษย์หรืออาจจะเป็น คนที่เขาบันทึก นะคำพูดของอิหม่ามกอซาลี นะเขาบอกว่า อ่าไม่ไม่บะฮัสแล้วนะ นะบิสมิลลาห์ก็เราก็ไปดูนะโดยนามของอัลลอฮ์ นะที่เขา แต่งตำราเล่มนี้โดยนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงเมตตา นะและผู้ทรงรอห์มานเมตตาทั้งมุมินและกาเฟร ในโลกดุนยานี้ ส่วนรอฮีมนั้น นะเมตตาเฉพาะมุมินเท่านั้นในโลกอาคิเราะห์ เราลงมาดูด้านล่างก่อน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอันนี้ของชาระห์ คนที่ทำชะเราะห์ นะ กะลิมาตุลบัสมาละติอัรบะอุน คำ ของบิสมิลลาห์ กะลิมะกะลิมะ นะหมายถึงบรรดาคำในบิสมิลลาห์นะ อัรบะอุนมันมีสี่คำ นะอาจจะนับแบบบิสมีนะคำหนึ่ง นะแต่จริงบีกับอิสมีมันก็แยกกันใช่ไหมแต่เขานับยามัจรูรนั่นแหละคำหนึ่งอัลลอฮีคำหนึ่งอัลรอฮ์มานคำหนึ่ง อัลรอฮีมอีกคำหนึ่ง เนี่ยคำบิสมิลลาห์นะมีอยู่สี่ ฟาฟีฮาดังนั้นฟาตาฟระ ฟีฮาในกะลิมาตบัสมาละห์เนี่ยในคำต่างๆของบิสมิลลาห์นั้น อิชารอตุนอิลาอิอานะติลลาฮิตะอาลา นะมันบ่งบอกถึง นะบอกเป็นในใช่ไหม อิชารัตนี่หมายถึงอัลอิอลามุ บิคอฟียิน นะบอกเป็นใน นะมันบ่งบอกถึงอิลาอิอานะติลลาฮิตะอาลาว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย ทรงช่วยเหลือบ่าว นะอิดอฟัตอิอานะไปยังอัลลอฮ์ก็อิดอฟัตมัสดัดอิลันฟาอิล อัลลอฮ์ตะอาลาทรงช่วยเหลืออิบาดะฮูบ่าวของพระองค์ อิบาดะฮูอิบาดัลลอฮ์ อัลมุสลิมีนะ นะซึ่งเป็นมุสลิมเป็นผู้ที่ศรัทธา นะเป็นผู้ที่ยอมจำนน ช่วยเหลือเนี่ยอาลาชัยฏอนี นะอาลานิตาโลบดีอีอานะ ช่วยเหลือบ่าวเนี่ย นะต่อชัยฏอน นะให้เอาชนะชัยฏอน ฟะอินนะฮูกอละ นะดังนั้นชัยฏอนเนี่ย ฟะอินนะฮูไอลิอันนะฮู นะเพราะว่าชัยฏอนนั้นลิอันนะฮูลิอันนะชัยฏอนกอละมันเคยกล่าวว่า มันกล่าวว่าลาอาติยันนะฮุม นะฉันจะมาหาลาอานิลามตอติอาลินกอซัม ไอวัลลอฮิ นะขอสาบานต่ออัลลอฮ์ลาอาติยันนะฮุม ฮุมฮุมนี่บันีอาดัม ฉันเนี่ยจะมาหา พวกลูกหลานอาดัมเนี่ย มาหาเนี่ยมิมไบนีไอดีฮิม มาหาเนี่ยจาก ข้างหน้า อ่ามาจากทางข้างหน้า มิมไบนีไอดีฮิม ข้างหน้าของพวกเขา คำว่าระหว่างมือหมายถึงด้านหน้านะ ฮิมฮิมบานีอาดัม วามินคอลฟีฮิมและมาจากทางด้านหลัง ของพวกเขาฮิมบานีอาดัม วะอันไอมานีฮิม และมาจากทางข้างขวา วะอันชามาอิลีฮิมและจากทางด้านซ้าย นะฉะนั้นอ่ะนี่นี่คืออายัดกุรอาน นะซูเราะห์อัลอาราฟ นะอายะที่สิบเจ็ดนะ เขียนไว้ด้วยก็ได้ตรงนี้ นะตั้งแต่คำว่าละอาติยันนะฮุมมิมบัยนิไอดีฮิมวะมินคอลฟิฮิม วะอันไอมานิฮิมวะอันชะมาอิลิฮิม ซูเราะห์อัลอาราฟอายะที่สิบเจ็ด นี่มันว่าอย่างนี้ชัยฏอน พอมันว่าอย่างนี้แล้วเป็นไงฟาอะตอฮุมุลลอฮุตะอาลาอัลลอฮุฟาเอนอะตอ ดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึงประทานมอบให้กับ ฮุมอันนัสฮุมบะนีอาดัม หรือว่าอิบาดะฮูอัลมุสลิมีนก็ได้ อัลลอฮฺจึงประทานให้กับบ่าวที่เป็นมุสลิม ที่ยอมเชื่อฟังพระองค์เนี่ย ฮาซิฮิลกะลิมาติลอัรบะอะ นี่มัฟอูลซานี นะได้ทรงประทานคำ ทั้งสี่อันนี้ก็คือบิสมิลลาห์นะ ฮาซิฮิลกะลิมาติลอัรบะอะนะ หมายถึงวะฮิยัลบัสมะละห์ ทำไมถึงประทานให้ ลิอัลลาตะดุรรฮุม นะเพื่อที่ ลาตะดุรรฮุมวัสวะซะตุฮูวัสวะซะตุนี่ฟาเอนลาตะดุรุ นะเพื่อที่การวิสวัสการล่อลวงของชัยฏอนเนี่ยวัสวะซะตุฮูฮูชัยฏอน ลาตะดุรรฮุมจะได้ทำอันตรายบ่าวไม่ได้ นะเพื่อที่วิสวัสการล่อลวงของชัยฏอนเนี่ย จะทำอันตรายทำ ไม่สามารถทำอันตรายกับบ่าวได้หรือว่าทำอันตรายกับบ่าวไม่ได้ นะแปลงั้นก็ได้ แสดงว่าอ่านบิสมิลลาห์เนี่ยปลอดพ้นปลอดภัย นะปลอดภัยจากวิสวัสชัยฏอน วะอิชารอตุนต่อไปที่อิชารอตุนตัวบน นะและในกะลิมะบิสมิลลาห์ทั้งสี่เนี่ยอิชารอตุน มันบอกเป็นใน นะยะลามบิคอฟีใช่ไหม อิชารัตเนี่ย นะมันบอกเป็นในว่าอิลาอันนะมาอาซียัลมุมินีนะ ว่าแท้จริงมะซียัตความชั่วบาปที่ นะ นะที่ผู้ศรัทธาจะกระทำกัน มาอาซี บาปของบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ย ฟีอัรบะอะติเอาจูฮิน มันอยู่ในสี่หนทางด้วยกัน นะฟีอัรบะอะตินี่คอบัร มีอะไรมั่งบาดันฟิสซิรีหนึ่งบาปในที่ลับตาคน ในที่ที่ไม่มีใครอยู่ด้วย วัลอาลานียะติแล้วก็บาปที่ นะ อยู่ในที่ที่เปิดเผย อาลานียะหมายถึงที่ที่คนอื่นเขาเห็น วัลไลลีแล้วก็บาปกลางคืน นะบาปกลางคืน วันนะฮารีแล้วก็บาปกลางวัน ฟะอะตอฮุมฟะอะตอฮุมดังนั้นอัลลอฮฺตะอาลาจึง ประทานอะตออุเลอัลลอฮฺ ฮุม อัลมุมินีน ประทานให้กับบรรดาผู้ศรัทธา ประทานอะไรมัฟอูลซานีฮาซีฮี ฮาซีฮีก็คือกะลิมาตุลบัสมะละห์ จึงประทานคำทั้งสี่เนี่ย คำบิสมิลลาห์ทั้งสี่เนี่ย ลียักฟิรฮาลาฮุมบิฮา นะเพื่อที่พระองค์นั้นจะอภัยโทษยักฟิรออุเลอัลลอฮ์ นะฮา มาอาซี นะเพื่อที่จะอภัยโทษบาปทั้งหลายเนี่ยลาฮุมลิลมุมินิน ให้กับบรรดาผู้ศรัทธา บิฮาด้วยกับด้วยสาเหตุบิฮาบิซาบะบิฮา ด้วยสาเหตุกะลิมาบิสมิลลาห์ทั้งสี่เนี่ย นะจะได้มานะเป็นสิ่งที่ ด้วยสาเหตุบิสมิลลาห์นี่แหละ นะอัลลอฮฺตะอาลาอภัยบาปให้ ซุมมาต่อมานะซุมมาอิซินาฟ อินนะมาอานียัลฮุรูฟิแท้จริงความหมายของบรรดาฮุรูฟ ฮุรูฟหมายถึงฮุรูฟบิสมิลลาห์ฮุรูฟฮุรูฟิลบัสมะละห์ อันนัลบาอะแท้จริง ตัวบาบาบิสมีนะ บารออะตุลลอฮิลิอะฮลิสซะอาดะติ คือการที่อัลลอฮ์น่ะให้รอดพ้นรอดให้ให้รอดปลอดภัย แก่ผู้ที่มีความโชคดี อาลิสซะอาดะห์คือคนที่อัลลอฮ์ตะอาลากำหนดมาให้เขาเนี่ยเป็นผู้ที่โชคดีได้รับสวรรค์ของพระองค์ นะนั่นตัวบาบ่งบ่งบอกอย่างนั้นอิชารัตแบบนั้น วัสซีนะส่วนตัวซีนล่ะบิสมีใช่ไหมตัวซีนซิตรุลลอฮิ คือการที่อัลลอฮ์ปกปิดนี่เราฟันมัสดาอิลันฟาแอนหมด คือการที่อัลลอฮ์ปกปิด อาลาอะฮลิลญะฮาละติ นะปกปิด เป็นความลับ ให้กับผู้ที่ไม่ไม่รู้ ผู้ที่มีความโง่เขลา วัลมีมาส่วนตัวมีมล่ะมะฮับบะตุฮูลิอะฮลิลอิสลามี นะคือ ความรักของอัลลอฮ์ที่มีให้กับ อะฮลิลอิสลามคนอิสลาม วัลอาลิฟะส่วนตัวอาลีฟล่ะอุลฟะตุฮู นะก็คืออุลฟะของอัลลอฮ์ตะอาลา อุลฟะฮูฮูฮูอัลลอฮ์ อุลฟะก็คืออะไรอ่ะ อุลฟะตุฮูไอมะอัลอับดี นะความสนิทสนม ความมีสายใยรักนะต่อบ่าว นะต่อบ่าวของพระองค์ วัลลามะส่วนตัวลามนะลาตอฟะตุฮูไอลิลอับดี คือความอ่อนโยนของอัลลอฮฺตะอาลาต่อบ่าว วัลฮาอะส่วนตัวฮาละฮิดายะตุฮูฮิดายะตุลลอฮ์ ไอลิลอับดี คือการที่อัลลอฮ์ฮิดายะชี้นำทางให้กับบ่าว นี่ไล่เรื่อยมาเลยนะ นะบาบิสมิลลาอาลีฟลามลามฮาเนี่ย วัรรออะส่วนตัวรอรอก็คืออัลรอฮ์มาน ริดวานูฮูอะลัสซาบิกีนะ นะก็คือความพอใจนะความ ริฎอของอัลลอฮ์ริดวานูฮูริดวานุลลอฮ์ อะลัสซาบิกีนะ นะแก่ผู้ที่ นะซาบิกีนหมายถึงผู้ที่รุดหน้า นะรุดหน้าไปก่อนแล้ว นะซาบิกีนเนี่ยใครล่ะ ไอนะเราเบลไว้ตรงซาบิกีนไออัลมุสริอีนะ อิลามัฆฟิเราะติลลาฮิ คือผู้ที่รีบเร่งไปสู่การอภัยโทษของอัลลอฮ์ นั่นแปลความหมายซาบิกีนแปลว่าผู้ที่ นะ ผู้ที่ชนะ นะรุดหน้าอยู่ข้างหน้าเขาอะนะหรือว่าซาบิกีนแปลงี้ก็ได้เอาอัลมุตะกัดดิมีนะฟิลค็อยรี นะหมายถึงผู้ที่นำหน้าเขาในเรื่องความดี นะนั่นอัลลอฮฺตะอาลาพงทรงพอพระทัยนั่นตัวรอ วัตตาอีบีนะนะแล้วก็ผู้ที่เตาบัตตัว อัลลอฮฺตะอาลาทรงเรดอผู้ที่เตาบัตตัว วัลฮาอาส่วนตัวฮาละฮิลมุฮูอะลัลมุซนิบีนะ คือคือการที่อัลลอฮ์เนี่ยฮิลมุฮูฮิลมุลลอฮ์ คือการที่อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยมีความสุขุม นะไม่รีบเอาผิด นะว่างั้นเถอะ นะคำว่าฮิลมุฮูนะคือนิ่งไว้ก่อน นะเยือกเย็น นะสุขุมไม่รีบเอาผิดอาลัลมุซนิบีนะต่อผู้ที่ทำบาป วัลมีมาส่วนตัวมีมนะอะตอบไปนู่นหมดเลยนะ มีมาอะตอบไปที่อัลบาอานะ มินนะตุฮูอาลัลมุมินีนะคือความโปรดปรานของอัลลอฮ์ มินนะตุฮูมินนะตุลลอฮ์อาลัลมุมินีนะต่อบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย วันนูนะส่วนตัวนูล่ะนูรุลมะริฟะติฟิดดุนยา นูนก็คือนูรรัศมี ของการมะริฟัตต่ออัลลอฮ์ตะอาลา การที่ได้เข้าใจได้รู้จักอัลลอฮ์ตะอาลา นะการที่จิตของเราเนี่ยอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลา ฟิดดุนยาในโลกดุนยานี้ วะนูรุตตออะติฟิลอุกบาฟิลอุกบาไอฟิลอาคิเราะห์ แล้วก็นูรที่เกิดจากการตออัตภักดีอัลลอฮ์ นูรที่เกิดจากการตออัต เนี่ยที่ปรากฏในอาคิเราะห์ ฟิลอุกบานะไอฟิลอาคิเราะห์ ฟะอะตอฮูมา ดังนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาประทานให้ ฮูมาสองอันนี้เลยสองนูรเนี่ย นะฮูมาเนี่ยกลับไปที่นูรุลมะริฟะห์กับนูรุตตออะห์ ฟิลอุกบาเนี่ย นะหรือว่าเราตักเดอันนูรอยนี่อย่างนั้นก็ได้ อัลลอฮ์ตะอาลาทรงประทานสองนูรเนี่ย ลิอิบาดีฮิลมุตตะกีนะ ให้กับบ่าวของพระองค์อัลมุตตะกีนะ ที่มีความยำเกรง นะมุตตะกีนแล้วก็ไปดู ตะเรฟของตักวานะ อิมติซาลุลอาวามิริ คือการปฏิบัติตามอะไรสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาทรงใช้ วะจุตินาบุนนาวาฮี แล้วก็ออกห่างจากบรรดาข้อห้ามของอัลเลาะห์ตะอาลา วัลยาอาส่วนตัวยาล่ะ ยาดุลลอฮิ เอออย่าไปแปลมือนะ ยาดุลลอฮิมันจะมือของอัลลอฮ์นะ นะ เนี่ยเขาตับเซตน่ะ ไอฮิฟซูฮูอาลาอะฮลิลอิสลามคือการปกปักรักษาการปกป้อง ของอัลลอฮ์ ที่มีต่อคนอิสลาม อ่าแค่นี้ก่อน กอละชัยคุลอิมามุอัลมุกตะดาบิวัลลอฮุอาลัม